สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนมาก
ลมแรง
คุณแม่
หาดสุชาลี
เอาละครับเขาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะครับ หาดสุชาดาเขาจะเปลี่ยนเป็นสุชาลี
หาด สุชาดา
<laughs> ไม่เป็นไร
หาดสุชาดา
เรามาหาดสุชารี <laughs> ตอนนี้ลม หาดสุชาดาอยู่ที่ อำเภอเมืองระยอง นะครับ แต่ คลื่นลมแรง
ลมแรง
โอ้สุดยอดเลย
ขนาดมีไอ้ที่กันคลื่นแล้วนะยังแรง
นะสุดยอดมาก คลื่นลมแรงนะครับ หาด สุชาลี <laughs> ของคุณแม่ แต่ที่นี่เขาเรียกหาดสุชาดาแต่คุณแม่เรียกหาดสุชาลี สุดยอด <laughs> นะครับ เราก็แวะมาออกจากกรุงเทพตั้งแต่ตอนเช้าอ่ะ นะ ขับรถมาเรื่อยๆ
โอ้พ่อนี่เขากั้น พ่อเขาทำที่กั้นอย่างนี้นะสามแถวแล้วก็ผูกตรงกลางยึดนะ
ใช่ไหม
แล้ว
เพราะลมแรงไง
ไม่ปกติฉันจะเห็นสี่สี่ด้านอ่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่เคยเห็นอย่างนี้
อ๋อเหรอ โอเค เขาปลูกอะไรเขาปลูกมะพร้าว
อ้าว
นะ
ลมมันแรงจริง
ริม ย่านนี้ มันมันเป็น
ต้นนั้นอะไร
ที่ทรายอะนะ ที่ทรายมันก็ปลูกได้ประมาณนี้แหละพืชอะ ไม่ต้นสนก็มะพร้าวแล้วก็หูกวางใช่ไหมนั่นน่ะ ใช่หูกวางไหม
โอ้ปลา
น่าจะใช่อยู่เนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับเพราะว่าเขาทนเค็มได้ นี่ ทนแรงทนเค็ม ลมแรงยิงดูคลื่นน่ะซัดเอาซัดเอาเลยนะ
ตรงนี้ไม่มีใครเก็บ
นี่เขาก็เอาหินไปวางเป็นสันกันคลื่นอยู่ นะแต่ก็แรงอยู่
โอ้เอากันคลื่นแล้วก็ยังแรงอยู่
นะ อ่า
แล้วนั่นแล้วนั่นก็ทำอะไรอะพ่อ
ไกลๆนู่น ไกลๆนู่นแม่เห็นไหม
เออ
ไกลๆนู่นนะซูมได้ป่ะ
เรือของอเมริกาที่มาป่ะ
ก็ ก็มีเรือนะเรือทอดสมออยู่ไกลพ้นๆนะ
เออ ที่ขึ้นมาแข่ง
นะอยู่ไกลมากเลย
เพราะนั่นเขาทุ่นทำไรอะนะทุ่นดำๆ ที่ตรงนี้ก็มีเรือจอดอยู่
อ๋อ ตรงนั้นเหรอ
อ่า
ไม่ทราบว่าจะเลี้ยงอะไรหรือเปล่า
อ๋อ
นะ ถ้าเป็นพวกไกลๆนู้นนะนะ อาจจะเป็น
หอยเหรอ
ชิงเออเป็นประมาณว่านะ
อ๋อ
ประมาณว่า
แต่มันลมแรงจริงๆอะ
นะ ตรงนู้นนะ เขาก็มีเลี้ยงหอยอ่ะประมาณนั้นแหละครับ อ่าตรงนี้ก็ประมงเขาก็ทอดเรือประมงก็มาทอดสมออยู่ ขึ้นมารออยู่บนนี้แล้วต่อไปทางนู้นก็เหมือนว่ามี ห่ออาหารทะเลนะ กุ้งหอยปูปลาวางจำหน่ายอยู่ข้างทางเนี้ยเส้นเนี้ย ถนนเนี้ย เลียบชายฝั่ง นะครับ นู่นน้องหมาก็นอนกันเป็นแถว เป็นแนวเลย โอเค นี่ก็มุมหนึ่งแล้วครับของหาดสุชาดา นะฮะ โอเคนะครับท่านผู้ชม คุณแม่เปลี่ยนชื่อใหม่ สุชารี
เปลี่ยนใหม่แล้วเป็นสุชาดา
อย่าลืม อ๋อเหรอเอาเปลี่ยนคุณแม่เป็นสุชาดาแล้ว
อ่า เปลี่ยนละ
โอเคนะครับ กลับแล้วกลับมาที่เดิมแล้ว โอเคนะครับ
เออหูกวางมันเป็นอย่างนี้เหรอพ่อ
อ๋อเขามีลูกเนี่ยนะ
เออไม่ใช่หูกวางมันจะเป็นเม็ดๆเนี่ยเหรอ
เออก็อะไรเนี้ย
ไม่รู้
แสดงไม่ใช่หูกวาง
ต้นกระบอกว่ะ
เออต้องถามไหมคะว้าวว้าวทีนี้ก็มุมหนึ่งอะนะ แต่ว่ามันก็ต่อเนื่องจากหาดสุชาดายาวมาแต่ว่าบริเวณนี้ในว่าเขาจะเรียกแสงจันทร์นะ นะคล้ายๆว่ากลายเป็นหาดแสงจันทร์ไป ประมาณนั้น นะครับ โอ้ แต่คลื่นลมแรงมาก เขาก็ทำสันเขื่อนเอาไว้ให้แล้ว นะ ร้านอาหารริมเล นะ กาแฟ คุณแม่เดินไปไหน วันนี้เช้าก็เดินออกกำลัง หรือปั่นจักรยาน ประมาณนั้นได้เลย นะครับ ก็ถือว่า เป็นความสวยงามส่วนหนึ่งของจังหวัดระยองนะ ลมแรงมาก ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนี่ร้านพี่ใหญ่ นะริม หาดแสงจันทร์ นะครับ เก็บเอาฝาก ท่านผู้ชมนิดหน่อย นะครับคุณแม่สนใจโลชิงช้าเหรอ ระวังนะ เดี๋ยวเถอะ มันมีลาก โอ้ คลื่นลมเขาแรงมากเลย ดูนะ โอเค
อันนั้นอะไรคอนโดเหรอ
ฮะ
ที่พักเหรอ
ด้านนู้นเหรอ น่าจะโรงแรมอ่ะนะ ประมาณนั้นเลย คลื่นลมแรงเหมือนเดิม หาดแสงจันทร์ นะครับ ก็ก็ก็สวยดี ประมาณนั้นเลย อุ๊บเราก็เดิน เลาะมา เรื่อยๆนะ ก็เดินเดินดงทรายนี่อุ๊บ ทรายมันดุ ใช้พละกำลังเยอะเหลือเกิน โอ้ โอ้ my god คุณแม่เดินได้สบาย ลมแรงแท้ แต่ก็สวย หาดแสงจันทร์ นวลพอง นะครับประมาณนั้น ตัวนี้เป็นอ่าวเลย สังเกตไหม เป็นอ่าวสวยงาม เขามีแว่นตาสวยๆทิ้งเอาไว้ แล้วคนที่เขาเคยนั่งอ่ะเขาหายไปไหน ประมาณนั้น เดี๋ยวคงกลับมานั่ง อันนั้นเขาก็ ขายอะไรคุณแม่ อาหารทะเลเหรอ เอ่อพวกกุ้งหอยปูปลาไหม นี่ต้นหูกวางแล้วลักษณะคล้ายๆต้นหูกวางทางด้านนู้นต้นอะไรอ่ะ
ใบโพหรือเปล่าพี่น่าจะใบโพน่าจะโพทะเลอ่ะมัน
อ๋อ โพทะเล
ใช่
อ๋อแต่เขาคล้ายกันนะ
ใช่ค่ะใบมันจะอันนั้นมันจะเป็นคล้ายๆเหลี่ยมรูปหัวใจกว่าอันนี้หน่อย
อ๋อแล้วแล้วผลเขาไม่เหมือนกันนะ
ใช่
โอ้
อันนั้นลูกมันโพทะเลมันจะออกเหมือนลูกโพงพางอ่ะพี่
อืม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 ใช่ใช่แล้วแล้วแม่แล้วที่แม่สังเกตว่าผลมันเป็นแบบเป็นพวงยาวๆอ่ะเนาะ
อ่า
มันคนละอย่างกันถ้าไอ้นี่ถ้าหูกวางเนี่ยเขาจะเป็นลูก เลยเห็นชัด ความต่างกัน
อันนั้นอันนั้นอะไรโรงแรมอ่ะ
โพทะเล
ไหนคะ
ที่ตึกสูง
ค่ะโรงแรม
โรงแรม
น่าจะพอทนเหมือนกันค่ะเพราะว่าอันนั้นโรงแรม มันเหมือนแบบว่า รองรับพวกแบบยังไงมีระดับอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ครับครับ อ่าฮะ ไอ้ตรงส่วนนี้ก็ยังเรียกหาดแสงจันทร์
ใช่ค่ะ
อื
สงสัย
ถ้า
ม
ตอนเย็น
ถ้าสมมติข้ามแม่ยักษ์ไปปุ๊บก็จะเป็นหาดแหลมเจริญ
ต่อไปนะ
ใช่ค่ะ
เส้นเดียวกันนี้เลยถนนเส้นเดียวกันอ๋อดีจังเลย
ใช่ค่ะ อันนี้มันจะมีสี่หาดพี่มีแสงมีแหลมเจริญสุชาดาแสงจันทร์
ครับ อืมอือหือ
พี เอ็ม วาย
อ๋อมี พี เอ็ม วาย ด้วย อ๋อเส้นเดียวกันนี้เลยตรงต่อเนื่องไปเลยโอ้ สวยๆเหมือนกันหมด อืมน่าสนใจ โอ้พระธาตุพระธาตุ โอเคตอนนี้เราอยู่แสงจันทร์
หลงแรงแรง
อืม โอ้ แต่แต่คลื่นลมแรงดีมาก เนาะอันนี้ก็ร่มแหละตรงนี้มีร่มไม้ ลมเย็นร่ม สวยงามนะครับก็สวยงามตามสภาพ นะครับหาดแสงจันทร์ นะฮะ โอเคนะครับท่านผู้ชม เราได้เห็นหาดสุชาดาแล้วก็หาดแสงจันทร์ ซึ่งอยู่ริมทะเล ถนนเส้นเลียบชายฝั่ง เมืองระยอง นะครับสวยงาม คลื่นลมแรงมากอันนี้หาด แหลม หาดแหลมเจริญ นะฮะนั่นเป็นปากคลอง ปากน้ำ นะครับอันนี้ก็สันเขื่อน บริเวณนี้เขาก็ซ้อม ซ้อมแข่งสกูตเตอร์เขาจะแข่งกันวันเสาร์นี้แหละ นะประมาณนั้นเลย วันนี้วันที่แหละวันที่สองพฤษภาเนาะ วันเสาร์วันที่เท่าไหร่วันนี้พฤหัสเนาะ เออพรุ่งนี้ศุกร์ เสาร์ก็วันที่สี่ดิ พรุ่งนี้สามแล้วก็สี่ประมาณนั้น เขาซ้อมอยู่ อยู่ริมหาด ไกลๆโพ้น มองเห็นหรือเปล่า อ๋อว้าวว้าวแหละว้าวว้าวกันแหละ ประมาณนั้นเลย นะครับบรรยากาศรอบๆตรงนี้ก็เป็นประภาคาร นะ ประภาคาร นะครับ อ๋อ โอเคพาท่านผู้ชมมาชม นะเราจากหาดสุชาดา หาดแสงจันทร์ก็ยาวมาก รวมมาจนถึงนี่หาดแหลมเจริญ ประมาณนั้นเลยก็เป็นจุดที่เขา แข่งซ้อมแข่งสกูตเตอร์ นะครับ นี่ โอเคเนาะ